สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร จากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ และในวันนี้เราก็มีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนตะพานหิน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ก็มาฝึกงานในช่วงปิดเทอมอยู่กับเราที่งานประชาสัมพันธ์ เป็นรุ่นที่ 2 แล้วค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะเราก็จะให้น้องๆฝึกเป็นผู้ดำเนินรายการข่าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวกัญญาณัฐ เพชรพลังกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนตะพานหินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยุภากระแสเทพนะคะ นักเรียนจากโรงเรียนตะพานหินชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติมาพร สิมดี นักเรียนโรงเรียนตะพานหินชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีป้าย ประจำปี พุทธศักราช 2568 อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติภาษีป้าย พุทธศักราช 2510 มาตรา 12 ให้เจ้าของป้ายซึ่งจะต้องเสียภาษีป้าย ยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย ป้าย หมายความรวมถึงป้ายที่แสดงชื่อ ยี่ห้อ หรือเครื่องหมายที่ใช้ในการประกอบการค้า หรือประกอบกิจการอื่น เพื่อหารายได้ไม่ว่าจะได้แสดงหรือโฆษณาไว้ที่วัตถุใด ๆ ด้วยอักษร ภาพ หรือเครื่องหมายที่เขียน แกะสลัก จารึก หรือทำให้ปรากฏด้วยวิธีอื่น รวมถึงป้ายที่ติดตั้งหรือแสดงไว้ที่ล้อเลื่อน และป้ายที่จัดแสดงไว้ที่ยานพาหนะ ป้ายจดทะเบียนพาณิชย์ พร้อมภาพถ่ายที่มีการติดตั้งประกอบรายการยื่นชำระภาษี กรณีติดตั้งป้ายใหม่หรือป้ายเพิ่ม ให้เจ้าของป้ายยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีป้ายภป.1 ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ป้ายใหม่หรือติดตั้งป้ายเพิ่ม รวมทั้งป้ายที่ติดตั้งบนรถเข็นหรือล้อเลื่อน ป้ายธงที่ยกเข้ายกออก ป้ายไวนิล สติกเกอร์ ที่แสดงไว้เพื่อการโฆษณา กรณีปลดป้ายหรือรื้อถอนป้าย ให้เจ้าของป้ายมาดำเนินการยื่นคำร้องแสดงการยืนยันในการปลดป้ายดังกล่าว ป้ายจดทะเบียนพาณิชย์ เจ้าของป้ายจะต้องมายื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายอันเนื่องจากการจดทะเบียนพาณิชย์ ดังนั้น เทศบาลเมืองตะพานหิน จึงขอแจ้งให้ผู้ที่ชำระภาษีป้าย มายื่นแบบแสดงรายการภาษีป้าย ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ ฝ่ายพัฒนารายได้ งานผลประโยชน์ชั้นหนึ่ง เทศบาลเมืองตะพานหิน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 หากพ้นกำหนดเทศบาลเมืองตะพานหิน จะดำเนินการตามบทกำหนดโทษ ตามพระราชบัญญัติภาษีป้าย พุทธศักราช 2510 หมวด 7 หากผู้ใดจงใจไม่ยื่นแบบแสดงรายการภาษี และหลบเลี่ยงการชำระภาษีค่ะ
ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการรับชำระภาษีป้าย และค่าธรรมเนียมเก็บและขนขยะมูลฝอยของเทศบาลเมืองตะพานหิน ประจำปี 2568 ด้วยเทศบาลเมืองตะพานหิน จะดำเนินการรับชำระภาษีป้าย และค่าธรรมเนียมเก็บและขนขยะมูลฝอย เพื่อความสะดวกของประชาชนในการดำเนินการชำระภาษีป้าย และค่าธรรมเนียมเก็บและขนขยะมูลฝอย โดยจะเปิดให้บริการรับชำระภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.และวันเสาร์อาทิตย์ ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 ณ ฝ่ายพัฒนารายได้ชั้นล่าง สำนักงานเทศบาลเมืองตะพานหิน หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายพัฒนารายได้ชั้นล่าง สำนักงานเทศบาลเมืองตะพานหิน เบอร์โทรศัพท์ 056-622-843 ID line 056622843 และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ภาษีเทศบาลเมืองตะพานหิน จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องกำหนดพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ พุทธศักราช 2568 ด้วยสถานการณ์ปัญหามลพิษทางอากาศภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองตะพานหิน จากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ก่อให้เกิดเหตุรำคาญเป็นบริเวณกว้างจนก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของสาธารณชน อาศัยอำนาจตามมาตรา 28/1 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสาธารณสุข ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2560 ประกอบข้อ 4 แห่งประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการประกาศพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ พุทธศักราช 2561 เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศไว้ดังต่อไปนี้ 1. ให้บริเวณพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน เป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ 2. ให้แหล่งกำเนิดดังต่อไปนี้เป็นแหล่งก่อเหตุรำคาญ การเผาในที่โล่งได้แก่ การเผาหญ้า เผาป่า การเผาอ้อย เผาฟางข้าว เผาพืชไร่ เผาวัสดุทางการเกษตร เผาเศษใบไม้กิ่งไม้ เผาขยะมูลฝอย เป็นต้น เว้นแต่การเผาวัสดุในพิธีกรรมตามจารีตประเพณี การดำเนินการอื่นอันก่อให้เกิดฝุ่นละอองเขม่าเถ้า หรือกรณีอื่นใด 3. ให้ผู้ก่อเหตุรำคาญตามข้อ 2 ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการป้องกันและระงับเหตุรำคาญดังนี้ ห้ามเผาในพื้นที่โล่งในพื้นที่ควบคุมรำคาญได้แก่ การเผาหญ้า เผาป่า การเผาอ้อย การเผาฟางข้าว การเผาพืชไร่ การเผาวัสดุทางการเกษตร เผาเศษใบไม้ กิ่งไม้ เผาขยะมูลฝอย หรือดำเนินการอื่นอันก่อให้เกิดฝุ่นละอองเขม่าเถ้าหรือกรณีอื่นใด ให้ปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่โล่งอย่างเคร่งครัด 4. ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 74 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พุทธศักราช 2535 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการสาธารณสุขฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2560 5. ประกาศที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดไปวันที่ประกาศในพื้นที่เปิดเผย ณ สำนักงานเทศบาลเมืองตะพานหิน และบริเวณที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ และเมื่อได้แจ้งให้ผู้ก่อเหตุรำคาญรับทราบแล้ว จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
ข่าวจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอตะพานหิน เรื่องประกาศดับไฟ ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอตะพานหินมีความจำเป็นต้องดับกระแสไฟฟ้า เพื่อดำเนินการบำรุงรักษาหม้อแปลง ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน การไฟฟ้ามีความจำเป็นต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวดังนี้ วันพุธที่ 2 เมษายน เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ดับไฟบริเวณตะพานหินรามาเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาบริเวณซีบีดเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาบริเวณหนุมานซอย 2 เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาดับไฟบริเวณซอยมัทุรสเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาดับไฟบริเวณร้านอาหารหงกี่เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาดับไฟบริเวณซอยก่อนถึงกปภ.วันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาดับไฟบริเวณซอยแสนดี บริเวณร้านอาหารข้าวหอมและบริเวณหน้าชุมสายโทรศัพท์และบริเวณใกล้เคียงโดยรอบอันหนึ่งการไฟฟ้าจะเร่งปฏิบัติงานให้โดยเร็วและหากปฏิบัติงานแล้วเสร็จก่อนกำหนดการไฟฟ้าจะทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ทันทีฉะนั้นโปรดอย่ากระทำการใดๆในระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าเพราะอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ และหากท่านประสงค์จะเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขอโปรดแจ้งให้การไฟฟ้าทราบล่วงหน้าเพื่อจะได้ตัดจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ต่อไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 056-622-133 ค่ะ
ประกาศ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ตะพานหิน เรื่อง รับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเหมาบริการรายเดือน ด้วยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน มีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างเงินเหมาบริการรายเดือน ในตำแหน่งต่อไปนี้ 1. ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ รับจำนวน 5 อัตรา 2. ตำแหน่งนักกายภาพบำบัด รับจำนวน 1 อัตรา 3. ตำแหน่งนักจิตวิทยา รับจำนวน 1 อัตรา 4. ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข รับจำนวน 1 อัตรา 5. ตำแหน่งผู้ช่วยการพยาบาล รับจำนวน 6 อัตรา 6. ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ รับจำนวน 5 อัตรา 7. ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทย รับจำนวน 1 อัตรา 8. ตำแหน่งช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ รับจำนวน 1 อัตรา 9. ตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย รับจำนวน 1 อัตรา 10. ตำแหน่งพนักงานบริการ ปฏิบัติงานคนสวน รับจำนวน 1 อัตรา ขอให้ผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือก ยื่นใบสมัครได้ที่งานธุรการ ฝ่ายบริหารทั่วไป อาคารผู้ป่วยนอก 1 ชั้น 3 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในวันและเวลาราชการค่ะ
ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่อง โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อที่มีอันตรายร้ายแรง และสามารถแพร่ระบาดติดต่อถึงกันได้ โดยมีสัตว์เลือดอุ่นเป็นพาหะนำโรค โดยเฉพาะสุนัขและแมว เพื่อเป็นการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองตะพานหิน จะออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัขและแมวในชุมชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ จึงขอให้ประชาชนนำสุนัขและแมวมารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีกำหนดให้บริการดังนี้ วันที่ 26 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ชุมชนโรงเรียนจันทวิทยา ชุมชนยุพราช ณ ทางเข้าโรงเรียนจันทวิทยา วันที่ 27 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ชุมชนศิริวัฒน์ ชุมชนหัวดาน ชุมชนเทวประสาท ณ วัดเทวประสาท วันที่ 28 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ชุมชนสันติพลาราม ชุมชนหลังโบสถ์คริสเตียน ณ วัดสันติพลาราม และในวันที่ 31 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ชุมชนร่มเกล้า ชุมชนไปรษณีย์ ชุมชนเลียบขนานทางรถไฟ ณ ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนร่มเกล้า หรือหากท่านใดไม่สะดวกในวันดังกล่าว สามารถนำสุนัขและแมว ฉีดวัคซีนได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองตะพานหิน โดยติดต่อได้ในวันและเวลาราชการ
บทความเพื่อสุขภาพจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน เรื่อง ปลอดเชื้อ ปลอดภัย ใส่ใจ การล้างมือ ปัญหาการติดเชื้อในโรงพยาบาลและการแพร่กระจายเชื้อ โดยเฉพาะการติดเชื้อดื้อยา เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญก่อให้เกิดผลกระทบหลายด้านดังนี้ ทำให้ระยะเวลาในการรักษาของผู้ป่วยนานขึ้น ทำให้การรักษายากขึ้น ปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้แก่ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว บุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรง สิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลหากไม่ได้รับการทำความสะอาดและฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค การไม่ล้างมือสามารถนำไปสู่การแพร่กระจายของเชื้อได้ วิธีการป้องกันและควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ การล้างมือ การสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อมาโรงพยาบาล ขณะเจ็บป่วย หลีกเลี่ยงการมาเยี่ยม เฝ้าดูแลผู้ป่วย และให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ความสำคัญของการล้างมือ การล้างมือเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันและการแพร่กระจายของเชื้อโรค โดยเฉพาะในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีเชื้อโรคจำนวนมาก การล้างมือที่ถูกต้องตาม 7 ขั้นตอน โดยใช้เวลาอย่างน้อย 20 วินาที โดยช่วงเวลาที่ควรล้างมือได้แก่ ก่อนและหลังการสัมผัสผู้ป่วย การรับประทานอาหาร ก่อนและหลังการใช้ห้องน้ำ ซึ่งจะเป็นการป้องกันตัวเองและผู้อื่นจากการเจ็บป่วย ลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคในโรงพยาบาล ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินค่ะ
สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2
ฝากกดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล
ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ tiktok
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ